เป็นรางวัลต้นๆของ หนุ่มปัง แห่งปี ก่อนหน้านี้คือรางวัลวัยใสอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็แบบ คาบเกี่ยวนิดหน่อย ครับ
แต่เรายังได้อยู่ไง
ถึงไม่วัยใสแล้วแต่หน้ายังใสอยู่ เพราะอะไรครับ
เพราะอะไรครับ
ขออีก
เพราะอะไรครับไม่เป็นเอาให้จบ
เซนจูรี่คอลลาเจนครับผม ซื้อได้ตามออนไลน์ทั่วไป
เออเอาเลย
แต่ช่วงนี้คุณก็เปิดตัวเยอะนะคะ
เปิดตัว
เปิดตัวธุรกิจเยอะ
เดี๋ยวจะมีกันหนึ่งนะครับ
อุ้ย
เมื่อกี้ยืนคุยอยู่เลยเมื่อกี้ยืนพิมพ์อยู่เลยเดี๋ยวจะเปิดตัวอีกอันหนึ่ง
เปิดตัวว่าอะไรคะ
อะไรนะครับ
อีกอันหนึ่งที่คุณบอกคือเรื่องอะไรอ่ะ
ยังไม่บอกดิยังไม่บอกดิ
เอาก็เปิดตัววันอะไรไง
อ๋อ บอกอะไรไม่ได้เลย แต่บอกได้แค่ว่า
วันที่
วันที่ 18 มิถุนายนทำตัวให้ว่างเอาไว้
เออ
เห็นว่าคุณทุ่มแบบขายบ้านขายรถเลย
ขายบ้านขายรถเลยใช่
โอ้
ใช่ คือ มัน
มันยิ่งใหญ่มาก
ยิ่งใหญ่จริง
ยังไงดีอะพูดอะไรได้บ้างอะเดี๋ยวหลุดอะ
ความตั้งใจของโปรเจกต์เนี้ยเรามีความตั้งใจยังไง
ความตั้งใจ คือเป็นการ เขาเรียกว่าอะไรดี จุดเปลี่ยนของชีวิตแล้วกันครับเรียกว่าจุดเปลี่ยนของชีวิต จุดเปลี่ยนของชีวิต
จุดเปลี่ยนของชีวิตเลยเหรอ
ทำไมถึงอยากทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมา คือพูดกว้างๆก็ได้ไม่ต้องบอกว่าเป็นโปรเจกต์อะไรอะกว้างๆว่าทำไมเธอ
มันเป็น ทำไมเราถึงแบบ ทุ่มเทขนาดนี้กับ
ทุ่มเททุ่มเท
เออ เกือบแล้ว
พูดอะไรไม่ได้เลยจะพี่ให้หลุดไม่ได้ไม่ได้
อยู่ถึงอยากทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมามันเป็นแบบความตั้งใจมาจากอะไร
อ๋อไม่ได้มีความมั่นใจครับ ชอบเฉย
ตอนนี้ก็คือเต็มที่กับโปรเจกต์นี้อยู่
ๆใช่ไม่บอกหรอกว่าอะไร โต้รุ่งทำงาน40กว่าชั่วโมง
จริงเหรอทำอย่างเงี้ย
ใช่ผมถ่ายตั้งแต่กลาง
เห็นไหม
ถ่ายรูป
นั่นไง
ถ่ายรูปเนาะ
ถ่ายรูป
เออถ่าย
ถ่ายรูป
ชุด
photo shoot
Photo shoot
นี่แหละ ไม่มีพิรุธเลย
เอาอย่างงี้ ผมทำงานตั้งแต่6 โมง6 โมงของอีกวันหนึ่งไปจนถึงเที่ยงของอีกวันหนึ่ง
เพื่อโปรเจกต์นี้เลย
ใช่
ซึ่งจะเปิดตัววันที่18มิถุนายน
18 มิถุนา
อยากเฟิร์สอ่ะอยากช่วยอะไรพี่เขาไหมยืนยิ้ม
ช่วยคน
เฟิร์สรู้เรื่องอะไรพี่
ความรักสุดยอดรู้เลยนะ
อ้าว
คนเงียบไป
คือเมื่อถูกบีมมาว่าให้พูดคำว่าครับ
เราไปอยู่ในโปรเจกต์เขาเนี่ย เอาครับ พูดได้ว่าดีครับ
ดีครับ มันดีใช่ไหม
ดีครับ
มันดีใช่ไหมเฟิร์ส
จบการแถลงข่าวเพียงแค่นี้ครับผม
ตอนนี้ก็คือบินไปบินมาเพราะเห็นรู้ก่อนหน้านี้ไป
เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมบินตั้งแต่ตี 5:30
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยรอสัมภาษณ์กับพี่ๆเนี่ย แต่เป็นการสัมภาษณ์ที่ผมจะไม่พูดอะไรเลยนะ
แต่จะสัมภาษณ์
รอวันที่18มิถุนาเดี๋ยวพี่ๆไม่มาไง
เลื่อนวันได้ไหมคะ
จะมาเปล่า18มิถุนา
ไม่เลื่อนวันได้ไหมคะเพราะกระเทยไม่อยู่กันเยอะเลย
ไปไหนเลย
กระเทยไป fan meet
แค่แฟนนี้ใคร
fan meet นักข่าวกระเทยที่แต่กระเทย
ไปมีกันเอง
เกือบ15 คนนะคะจริง
ไม่ได้ครับไม่ได้ ก็ให้มันรู้ไปแฟนมีตนะ กับไม้ใครสำคัญกว่า
ๆพี่ก็ไม่อยู่
ไหนใครไม่อยู่
ยังไม่รู้ตัวเลย ยังไม่รู้ตัวเลย
ก็คือรอวันที่18รอวันที่ 18 จะได้เห็นชัดเจนมาก
ถ้าไม่เป็นไรอย่าไปสร้างสีสันได้จะไปเซอร์ไพรส์ไหม
ใช่ไหมใช่ไหมรอวันที่18มิถุนายนจะได้เห็นชัดเจนมากขึ้น
ยังไงไม่รู้ครับ18มิถุนาพี่ๆต้องมาเดี๋ยวผมถ่ายรูปไว้ก่อนเลย
อ้าว
ไม่ต้อง
รอเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่
อ่าใช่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 
ครับ
สงสารตัวเองสงสารตัวเองโอเคค่ะ
เออสงสารน้อง
อ่ะเปิดพูดหน่อยเปิดพูดหน่อยมี
ครับ
ฝากผลงาน
ช่วงนี้ฝากผลงานน้องเฟิร์ส
ฝากผลงานฝาก
อ๋อ ก็จริงๆช่วงนี้
พูดได้อันนี้ของพูดได้แล้ว
<laughs> ครับ จริงๆ เดี๋ยวต้องรอแล้วว่าต้องรอผลงานต่อไปจริงๆอยากฝากแฟนๆแล้วก็พี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับก็รอติดตามผลงานในอนาคตครับผมใช่ไหมครับ
เออ อนาคตเปิด
ใช่ผลงานในอนาคตอะไรเงี้ยต่างคนต่างทำ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไม่มีใครพูดเลยแก
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีใครพูดอะไรเลย
พูดอยู่คนเดียว
ครับ
นะโอเคไหม
โอเคค่ะ
เป็นอะไร ที่เลิกลักเดียว
เป็นสัมภาษณ์ที่เลิ่กลั่กมาก
เออแต่พูดแต่ก็ไม่พูด
พูดเอง
โอเค
อยากรู้ต้องติดตามครับอยากรู้ต้องติดตามครับผมวันที่ 18มิถุนา
ใช่ครับ ครับ
ทำตัวให้ว่างไว้นะครับ
เดี๋ยวพูดเยอะเลยก็หลุดเอง
เออ
ก็เนี่ยผมถึงพูดแต่แค่วันไง
เอ
เลยพูดแต่วันอย่างเดียว
อ
ครับ
วันอย่างเดียวแล้วก็ไม่หลุด
อินเสิร์ตครับ
อินเสิร์ตค่ะเรียบร้อย